ว้าวันนี้ขับอมมาไงล่ะ
ฮะเสียงอะไรติดๆเฮ้ยอย่าเพิ่งรถกูกลับมาก่อน
และนี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหากในรถคุณมี Wi-Fi ที่รักคุณอยู่ในนี้มา2 วันแล้วนะ ใช่ Wi-Fi ในนี้แรงมากเลยแล้วผมจะอยู่ที่อื่นทำไมอ่ะจริงปะล่ะ เอากาแฟไหม
ว่าไงน้องสาวขอเบอร์หน่อยสิ
อ๋อขอโทษนะฉันไม่ได้ยินที่คุณพูดเลย
ฟังเพลงอะไรอ่ะไหนดูที่มาดิจะได้ปิดเพลงซะหน่อย No music ไหนลองฟังดิเพลงอะไรวะ อ๋อเพลงโปรดผมเลยอ่ะเพลงเนี้ย
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยตายแล้วรองเท้าน่ารักจังเลยอ่ะ
กูไปแล้ว
และนี่คือความรู้สึกหลังจากที่คุณดูหนังสยองขวัญจบ
หวัดดี
ผมดีใจนะครับที่เป็นลุงอ่ะ
โถหมากูตายว่ะ
แม่มึงตายเหรอ
แม่กูตายแล้ว
กูหมายถึงแม่นี่นะ
แม่กูก็ตายแล้วเหมือนกัน
และนี่คืออาการของคนที่กินของร้อนเข้าไปเต็มคำ
หิว โอ้ โห ฟองร้อนร้อน
แม่ดูสิมีอะไรอยู่ในขวดก็ไม่รู้อะ นี่ไงมีอะไรในขวดอะ
ยังไม่หยุดอีก โอ้ขอบคุณมากครับ
Hello.
ไปเอารถคืนมาแล้วเฮ้ยมึงหลบดิกูขโมยเลย ไปดิไปดิไม่ไป
และนี่คือความรู้สึกเมื่อเพลงมีผลกับการออกกำลังกาย
มายี่กูเซ็งเลย
อันนี้กุญแจขอบคุณครับพ่อขับรถได้ดีเหรอไม่ต้องห่วงครับพ่อ โทร911เร็วกำลังโทร911อยู่เร็วสิเจ๊โทรศัพท์กูแบตหมดว่ะเฮ้ยเจ๊โทรเร็ว
แม่งเลยป่าแม่งเลย
และนี่คืออาการคนที่คุยโทรศัพท์และมักจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัวผัดไทยร้านนั้นโคตรอร่อยเลยใช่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 เฮ้ยกูหลงป่าร่างกายอยู่ ฉันดูอ้วนไหมดูแล้วมันก็ คุณดูดีมากเลย และนี่คือความรู้สึกเมื่อมีการชิมฟรีเกิดขึ้น
ชิมฟรีค่ะ
ฮะชิมฟรีเหรอกูอยากกินพอดีเลย ฟินสุดๆและนี่คือวิธีการหาข้ออ้างเมื่อเพื่อนชวนคุณออกไปข้างนอกแต่คุณไม่อยากไปโย่เจ๊กออกไปข้างนอกกันไปโทษทีว่ะกูมีธุระ ธุระอะไรวะบ้านกูไฟไหม้ว่ะ เนี่ยต้องดับไฟอ่ะ อย่าลืมโทรเรียกรถดับเพลิงอ่ะกูไปละและนี่คือเวลาที่เพื่อนคุณคุยเรื่องเก่าๆและสิ่งที่คุณพูดออกไปทำให้เพื่อนทะเลาะกัน
เฮ้ยตอนนั้นไง1920
ไม่กูจำได้ว่าไม่ใช่ปีนั้นมันผ่านมา2 ปีแล้วมั้ง9,900เฮ้ยตอนนั้นกูจำได้เรื่องหนึ่งเว้ยที่ไอ้เจอรี่มันแอบกินไข่ปลาแซลมอนมึงแอบกินไปเหรอ
ไม่รู้กูจะบอก
กูสาจะเก็บไว้กินตอนท้ายอ่ะ
มีปัญหา
จิบหายแล้วกูไม่เกี่ยวนะกูไปก่อนแล้ว เดวิด โอ้ยเขากำลังหลับอยู่ ตื่นได้แล้ว และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณไม่รู้ว่าแม่พูดถึงเรื่องอะไร เดวิด เกิดอะไรขึ้นกับสตีฟ นี่แม่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ลูกก็รู้ว่าแม่พูดถึงเรื่องอะไร ไม่ผมไม่รู้อะลูกต้องรู้ว่าแม่พูดถึงเรื่องอะไร และนี่ความรู้สึกว่าเพลงโปรดดังขึ้นจนคุณไม่อยากจะลงจากรถ
You're now listening to the sounds of
เจอเพลงโปรดดึงเราไว้
อ่ะเฮ้ยใจเย็นๆเดวิดใจเย็นๆนะเดวิดฟังดีๆนะเรามีงานด่วนเดวิดเรามีงานด่วนใจเย็นขอร้องได้โปรดใจเย็นๆอย่าเพิ่งล็อกรถแม่งเลย
โอ้ยแม่งเอ้ยเรามีงานด่วนนะเดวิดทำบ้าเลยเนี่ย ออกมาออกมา3 นาทีต่อมา เพลงจบเพราะสุดๆเลยโอ้ยขอบคุณพระเจ้า
ขอโทษที่ให้รอเจอ
เดวิดไม่ มึงโดนไล่ออกกูไม่รู้แล้วนะ